าม สอง Customer Journey คืออะไรนะผมทุกท่านครับก่อนที่เราจะทำ Marketing ลงไปในรายละเอียดลงไปทำรูปทำนู่นทำนี่ทำนั่นทุกท่านนะครับผมถ้าไม่รู้คำว่า Customer Journey นะทุกท่านนะเราจะทำคอนเทนต์ได้อย่างเอ่อไม่มี ไม่มี compass ก็คือไม่มีไม่มีเข็มทิศอะทุกท่านนะครับเพราะว่าอะไรเราไม่เข้าใจลูกค้าเลยทุกท่านเราไม่เข้าใจลูกค้า Customer Journey นะครับผมจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจลูกค้าอ่ะเรามาวิเคราะห์กันก่อนทุกท่านครับผมเนาะเรามาวิเคราะห์กันก่อนรูปตาคือนะผมเห็นแล้วก็นี่ก็คือชอบนะครับผมรูปหัวใจคือเชื่อแล้วก็อันข้างล่างคือซื้อนะครับผมมันจะมีสีด้วยนะสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองสีแดงนะครับผมเนาะนะฮะเอาขอขอฝั่งนี้ก่อนทุกท่าน Customer Journey ฝั่งที่เป็นภาษาไทยก่อนนะวันนี้ลูกค้านะครับผมต้องเราต้องทำให้ลูกค้าเห็นก่อนลูกค้าบางท่านบอกว่าเอ๊ะทำไมขายไม่ได้ ลูกค้าไม่เห็นเรา ลูกค้าไม่เห็นเราทุกท่านลูกค้าไม่รู้จักเราเนาะเมื่อไม่รู้จักเราเราก็ขายไม่ได้ทำยังไงนะครับผมให้ลูกค้ารู้จักเรายิงแอดนะครับผมหรือใครไม่ยิงแอดครับโพสต์ Facebook เข้าไปอยู่กลุ่มนู้นกลุ่มนี้ใช่ไหมครับเข้าไปฝากร้านเข้าไปเม้นเข้าไปอะไรพวกนี้อันนี้คือได้หมดเลยไม่มีผิดไม่มีถูกนะทุกท่านเนาะอยู่ที่ความถนัดนะครับผมแต่ที่สำคัญคือต้องให้ลูกค้าเห็นเราให้ได้เมื่อเห็นแล้วนะครับผมเนาะสิ่งที่ทุกท่านจะต้องทำก็คือทำให้ลูกค้าชอบเรานะชอบเราผ่านอะไรนะผมผ่านการนำเสนอตัวเรานะครับผมการผ่านการ ทำคอนเทนต์นะให้มันน่าเชื่อถือนะครับผมคอนเทนต์นั้นจะต้องตรงกับกลุ่มเป้าหมายด้วยนะถ้าคอนเทนต์ไม่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายคอนเทนต์สเปะสปะคอนเทนต์อยากจะนึกจะทำอะไรก็ทำนะครับผมเนาะ มันจะเสียเวลาเปล่านะครับผมเราจะเสียเวลาเปล่าเราจะเสียพลังชีวิตไปเพราะว่าอะไรครับคอนเทนต์ที่ไร้ประโยชน์นะครับคอนเทนต์ที่ไม่ตรงกับลูกค้าสิ่งเอ่อคอนเทนต์ที่ไม่ได้เป็นสิ่งที่สนใจของลูกค้ามันจะถูกปัดหายไปเพราะฉะนั้นแล้วครับทุกท่านเนาะทำให้ลูกค้าเห็นนะครับผมต้องทำให้ลูกค้าชอบด้วยชอบผ่านอะไรผ่านคอนเทนต์ที่ตรงกับสิ่งที่ลูกค้าต้องการหรือตรงกับสิ่งที่ลูกค้าอยากจะเจออยากจะเห็นนะครับอันนี้ก็ต้องใช้เอ่อเขาเรียกว่า ญาณนิดหนึ่งก็คือต้องใช้ความตระหนักรู้นิดนึงว่าเฮ้ยลูกค้าของเราเนี่ยชอบอะไรนะครับเราก็ต้อง assume นิดนึงหรือสมมุติฐานขึ้นมานะครับผมหรือว่าผ่านการพูดคุยนะครับว่าเฮ้ยลูกค้าของเราชอบแบบนี้อาจจะไปหาลูกค้านะครับไปเจอพบลูกค้าแล้วคุณลูกค้าชอบคอนเทนต์แบบไหนเราอาจจะเก็บข้อมูลแล้วมาทำนะครับถ้าใครไม่มีข้อมูลว่าเฮ้ยลูกค้าชอบแบบไหนเราอาจจะถามลูกค้าเนี่ยแหละเมื่อลูกค้านะครับผมเนาะเราทำคอนเทนต์ตรงกับสิ่งที่ลูกค้าก็ชอบนะยิ่งนะครับผมเราทำมากขึ้นนะพูดรายละเอียดได้มากขึ้นลูกค้าก็จะเชื่อและลูกค้าก็จะซื้อนะอันนี้คือ Customer Journey ฝั่งภาษาไทยนะผมทำให้ลูกค้าเห็นทำให้ลูกค้าชอบทำให้ลูกค้าเชื่อทำให้ลูกค้าซื้อนะครับผมผ่านทั้งหมดกระบวนการทั้งหมดก็คือผ่านคอนเทนต์นะครับผมเนาะอ่ะมาดูฝั่งภาษาอังกฤษมากครับผมฝั่งภาษาอังกฤษโคก็คือนะครับผมกลุ่มลูกค้าที่โคคือไม่รู้จักเรา คือก็คือแบบไม่รู้จักอะถ้าเจอก็เห็นนะก็เย็นชาใส่เราอะผมเนาะเพื่อเพราะอะไรเพราะเขาไม่รู้จักเราไงนะทำยังไงให้เขารู้จักเรานะครับผมก็เหมือนเดิมก็แนะนำตัวนะถ้าเป็นออฟไลน์ก็นะทักหาแนะนำตัวแจกใบปลิวนะถ้าออนไลน์ก็คือยิง ad นะผมหรือว่าออนไลน์อีกอย่างนึงคือแบบแบบฟรีก็คือนะครับผมก็ไปโพสต์ Facebook ไปโพสต์ TikTok ไปเข้ากลุ่มต่างๆลูกค้าก็เห็นแล้วละจากลูกค้าที่โคก็คือไม่เคยรู้จักกันมาก่อนรู้จักเราแล้วใช่ไหมทุกท่านมันก็จะเปลี่ยนเป็น warm ละ เริ่มเป็นสี เขียวเริ่มเป็นสีเหลืองเฮ้ยเจอบ่อยๆเฮ้ยเจอแม่คนนี้บ่อยๆเฮ้ยเจอตัวแทนคนนี้บ่อยๆนะเริ่มเชื่อเริ่มชอบแล้วและที่สุดก็คือซื้อทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะจาก warm ไป hot เนี่ย ใช้อะไรเป็นสื่อกลางครับ คอนเทนต์และความสม่ำเสมอ คอนเทนต์และความสม่ำเสมอชอบเชื่อล่ะครับผมเนาะจะทำไงให้ลูกค้าซื้อครับ คอนเทนต์และความสม่ำเสมอทุกท่านเข้าใจตรงนี้นะทุกท่านจะเสิร์ฟคอนเทนต์ที่ดีคอนเทนต์ที่มีประโยชน์คอนเทนต์ที่ตรงกับลูกค้าคอนเทนต์ที่ตรงใจนะเพื่อที่จะนะไล่ step ลงมานะครับผมจากเห็นนะครับผมมาเชื่ออ่ามาชอบก่อนแล้วมาเชื่อแล้วก็ซื้อจากลูกค้าเป็นโคนะครับผมเนาะเย็นๆก่อนเริ่มอุ่นแล้วก็เริ่ม hot แล้วก็เริ่มซื้อนะครับผมเนาะ cold warm hot นะครับผมเนาะเย็นอุ่นร้อนนะครับอันนี้ก็คือ Customer Journey นะครับผมเนาะเข้าใจตรงนี้แล้วทำคอนเทนต์ให้ตรงกับสิ่งที่ลูกค้าต้องการนะครับเพื่อกวยกองตรงนี้เพื่อที่จะทำให้ลูกค้าเจอ Journey ที่มีประโยชน์และเขาก็จะซื้อผลิตภัณฑ์กับเราครับผม